นำตัวกันนะน้องชาย
ครับนิโรจน์ สบุญมีฤทธิ์ครับ
วันนี้เจอกับยอดศิลปะนะ
ครับผม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
116ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยอะไร
15ครับ
นี่มันกว่าเราก็ชกอยู่มา115 16เนี่ยนะ
ครับผม
เวทนี้โอเคนะ
ครับผม
ไม่เล็กไม่ใหญ่
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีครับ
พอดีนะ
ครับผม
ต้องคุมไหม
คุมครับ
กี่โลนะ
3-4 โลครับ
3-4 โลซ้อมอยู่2 มินินะ
ครับผม
กี่วันซ้อมมารอบนี้
เป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
ครับผม
เราจริงๆเราไม่มีโปรแกรมวันนี้เราน่าจะมีโปรแกรมหลังจากนี้ไปจะว่าไง
จริงๆจะมีโปรแกรมต่อยวันที่ 28 แล้วก็เลื่อนมาวันที่ 5
ประมาณนี้
ครับผม
นะเราเป็นมวยประเภท
เข้าครับ
ยอดศิลปะเขาเป็นมวยไง
ฝีมือครับ
เห็นหมดแล้วนะ
ครับผม
งัดอะไรไปเจอกับยอดศิลปะวันนี้
ศอกครับ
ศอกแล้วเราจะซ้อมที่ใต้หรือว่าซ้อมที่ค่ายสองมินิ
ซ้อมสบุญวิทย์ครับอยู่สบุญวิทย์ตลอดครับ
ยาวนะเราสูงเท่าไหร่
ครับผม 167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
56 โลครับ
เมื่อเช้าเกินมาเท่าไหร่
.4ครับ
สามฟอร์มหลังเป็นไงบ้าง
แพ้ปืนกลและไปแพ้ที่ญี่ปุ่นแล้วก็แพ้รัตนะครับ
แพ้3ไฟต์รวดเลยโอ้โหช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ดีนะรูดนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
วันนี้คิดว่าต้องเกินไหม
เกิดครับ
วันนี้วันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์น่าจะแจ้งเกิดได้นะ
ครับผม ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
พัทลุง
ครับผม
มาเดียวกันจะมีแล้วคว้าไปครับเชียร์นะพัทลุงครับ
ครับ ครับก็เชิญชวนชาวจังหวัดพัทลุงอำเภอบางแก้วด้วยนะครับและพี่น้องทุกคนด้วยนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับ
ก็อยู่ที่เพชรบุรี
ครับ
และตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างอีกนะตอนนี้
ก็เยอะครับพวกไวท็อปยอดกุมารเพื่อนๆพี่ในค่าย
ก็ ที่อยู่ด้วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ57 58
เราหมดสไตล์เลยครับ
มวยก็เดินครับได้ทุกอย่างครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้านิโรธ
ครับ
เคยต่อยกันยัง
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ดูมาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าครับเดิน
แล้ววันนี้ เราวางเกมวางแผนกันดีวันนี้
ก็ตั้งรับก่อนครับถึงแล้ว
แล้วก็ไปตามสไตล์เรานะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
รังสิตนะครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชลันดาบันสารคาม
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
115ครับ
115วันนี้มาต่อย 116ก็ขึ้นมาปอนด์เดียวแล้วเมื่อเช้านี้เข้าไปเหยียบตาชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
16ครับ เกินนิดหน่อยครับ .9
ประมาณ 0.9ก็คือมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ4 กิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
จำไม่ได้แล้วครับ
หลักร้อยบวกแล้วเนาะ
ครับ
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผมยอดศิลปะครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับขอบใจมาก